ตอนที่ผมรู้จักเครื่องนี้ ผมรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยน pH ของน้ำได้หลายระดับ และเป็นเครื่องจากญี่ปุ่น ผมก็เลยอยากเรียนรู้เพิ่มเติม มีคนนำเครื่องมาสาธิตที่ร้านอาหารที่นี่ และภายใน 20 นาที ผมก็มั่นใจว่านี่คือเครื่องที่ผมต้องใช้สำหรับร้านอาหารจริงๆ ผมมีความรู้พื้นฐานทางเคมี ผมรู้ว่าค่า pH ของน้ำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปรุงอาหารและการทำความสะอาด น้ำสามารถเปลี่ยนรสชาติของอาหารไปอย่างสิ้นเชิง น้ำสามารถนำมาซึ่งความสดของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นผักหรือเนื้อสัตว์ น้ำคังเก้นสร้างความแตกต่างอย่างมากในรสชาติอาหารให้กับลูกค้าและสำหรับผมเอง ความพิเศษอย่างหนึ่งของเราที่ร้าน Reyhan คือซุป Ash มันทำด้วยผักใบเขียวประมาณ 8 ชนิด และมีถั่วลันเตาและถั่วการ์บันโซ จริงๆแล้วมันทำด้วยน้ำในท้องถิ่นซึ่งเป็นน้ำสะอาด แต่ที่ร้านอาหารของเราไม่มีน้ำนั้น เราเลยใช้น้ำซุปไก่เพื่อเพิ่มรสชาติของน้ำซุป แต่ตอนนี้เราใช้น้ำคังเก้น เราสามารถทำซุปแบบเดียวกับที่คุณยายเคยทำบนภูเขาเหนือทะเลแคสเปียน ลูกค้าของเราชอบมาก ซุปนี่เป็นส่วนหนึ่งในซุปที่ดีที่สุดของร้านเรา ลูกค้าทุกคนเกือบจะสั่งซุป Ash เป็นสิ่งแรกเมื่อเข้ามาในร้าน ซึ่งเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอย่างดี ปกติเวลาผมปรุงถั่วการ์บันโซ เราต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการปรุงถั่วการ์บันโซด้วยน้ำธรรมดา แต่เราเริ่มปรุงถั่วการ์บันโซ เราใช้ถั่วการ์บันโซแห้งและใช้น้ำคังเก้น 9.5 มันใช้เวลาปรุงได้เร็วขึ้น และรสชาติดีขึ้น สำหรับเนื้อสัตว์ เมื่อผมล้างเนื้อด้วยน้ำคังเก้น มันจะทำให้เนื้อนุ่มขึ้น ทำให้เนื้อนุ่มหมักได้ง่ายขึ้น ผมอยากให้ลูกค้าของผมกินของสะอาด เพราะผมเองก็ชอบกินของสะอาด ผมทำชาเย็นแบบเดียวกับที่ผมทำที่บ้าน ซึ่งเป็นชาดำที่มีกระวานเป็นเครื่องเทศ สิ่งที่ดีมากเกี่ยวกับการใช้น้ำคังเก้นทำชาเย็นก็คือ เราจะใช้ชาน้อยลง แต่สามารถทำชาได้มากขึ้น และผมสามารถใช้ชาหม้อใบเดียวกันได้ถึง 3 ครั้ง และยังได้ชารสชาติเดิม การซื้อชาคุณภาพสูงนั้นมีราคาแพงมาก ซึ่งการใช้น้ำคังเก้นชงชา แค่นี้ก็คุ้มแล้วที่จะซื้อเครื่องคังเก้น ตอนแรกผมไม่ค่อยแน่ใจที่จะซื้อเครื่องมาใช้ในร้านอาหาร ผมคิดว่าถ้าใช้ที่บ้านมันก็โอเคอยู่ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงกับร้านอาหาร แต่ปรากฏว่ามันตรงกันข้ามเลย น้ำคังเก้นสร้างผลกระทบอย่างมาก ผมได้แบ่งปันข้อมูลเรื่องน้ำคังเก้นกับเจ้าของร้านอาหารคนอื่นๆ แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อ ผมก็เลยเชิญให้พวกเขามาที่ร้านอาหาร และนั่งทานอาหารของผม ผมคิดว่าร้านอาหารทุกร้าน โดยเฉพาะเชฟ ถ้าคุณลองชิมแล้ว คุณจะต้องสังเกตเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอน